ตัวละยี่สิบบาท
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อ
ตั้งนี้ก็ได้
มาอีกอ่า บอน
โต๊ะยี่สิบ
บอนที่สี่แล้วเนาะพี่น้องอันนี้คือหัวหินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ทำมาหัวหินนะวันนี้เนาะ นี่เลย
เอาเงาผมก็ได้
เที่ยวเบิดมือพี่น้องไปวัดเนี่ยก็งามงามวิวอยู่วัดเนาะก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า แบตโทรศัพท์เบิดพี่น้องเอ้ย หากระสากได้นิดเดียวเนาะกลับมา ทะเลหัวหินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหลายที่หลายบ่อนเลยมื้อนี้ คุ้มพี่น้อง โอ้คนเนาะ ป้าโธ
ตรงไหนก็ได้ครับยาว ตรงนี้ก็จะร่มหน่อย ร่มนานเลย เพราะว่าร่มจะไล่ข้างหน้าได้
ตอนนี้เราก็สิพากันมานั่ง กินถั่วลกทุเรียนพี่น้องนั่งกินน้ำกินหยังกินอาหารเนาะ อู้ทางหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ คนหลายพี่น้อง แต่ว่ามันแดดก็คนก็นั่งกินอิหยังอยู่ห่มเนาะพี่น้องเนาะ คนเล่นน้ำก็มีเนาะ อืม โอ้โห พี่น้องอันนี้เป็นหัวหัวหินนะจ้า
ไม่มีที่นั่งอยู่นะ
มีแล้วค่ะ อันนี้คืออยู่หัวหินนะพี่น้องป้า คนลายแหงพี่น้องจ้า คนลายแหงเนาะ ตะลินน้ำตากแดดเลย ลายลาย นอนเต็มอยู่เลยเนาะ เป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย มาวันเดียวเที่ยวให้ครบพี่น้อง เอ่อมาอยู่สี่แห่งเนาะพี่น้องเนาะอันแห่ง บอนหนึ่งไปวัดพี่น้องแต่ว่าแบทฮาเบิร์ดบริถ่ายให้เบิ่งคือว่าอะไรเนาะ ป้าเถอะพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งกัน น้ำจักนิดหนึ่งเนาะแบตเฮาก็สิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ มาแต่เช้าผู้แบตก็บ่ค่อยเก็บปานใดเนาะ แบตเตอรี่จะหมดแล้ว ป้าเถอะ เด็กๆลงไปลิ่นอยู่พู ลุ่ม เก็บภาพบรรยากาศสวยๆพี่น้องอุ้ย หาดนี่สวยงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามแห้งเนาะ เก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อตอนแดดๆเด้อจ้า ภาพบรรยากาศที่สวยที่สุดเนาะ อุ้ยพี่น้อง สวยงามสุดๆเลย เราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศรวมๆไว้ เด้อพี่น้องเด้อ อืม อุ้ยสวยงามบรรยากาศพี่น้องจ้า อันนี้คือหาดหัวหิน คนร้ายขนาดเลย ดีใจและก็ตื่นเต้นแห้งนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนที่พามา ดินมาส้มมาเที่ยวเนาะ เปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย พาแต่เกิดมาแต่ท้องแม่กับเพิ่งเคยมาทะลงทะเลนี่แหละเนาะ เพิ่งได้มาเที่ยวนะพี่น้องเอ้ยมาไทยแต่ แต่ละปีก็มีแต่มาทำการทำงานเนาะ เพิ่งได้มาเลาะเที่ยวทะเล เพิ่งได้เห็นน้ำเขาเนาะ ขวดหาปูบ่เนาะ เลาะถ่ายคลิปกระแดดแห้งพี่น้องจ้า แดดแห้งหลายเนาะ คนน่ะมีหลายจุดหลายบ่อนพี่น้องอยู่ทางนู้นก็มีเนาะ วันเสาร์อาทิตย์เป็นวันพักวันหยุดนะพี่น้อง บางคนกับบริทำการทำงานนะเพิ่นกะ พาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนเนาะ อืมลงไปเบิ่งน้ำใกล้ๆก่อนพี่น้องจ้า น้ำน่ะใสแห้งพี่น้องใสกว่าบ่อนนั้น สะอำอีกพี่น้องจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถอดรองก็ได้บัดนี้โอ้ย ถอดรองเท้า โอ้ย พี่น้องน้ำใสแห้งพี่น้องน้ำงามงามงามพี่น้องจ้า อยู่สะอำน่ะน้ำอยากจะขุ่นเนาะอันนี้น้ำใสแล้วก็เขียวเลยพี่น้องจ้า อืม หาขู่ลินน้ำเด้บ่มีขู่ลินน้ำซ้ำ เที่ยวชมบรรยากาศ คลื่นน้ำโอ้ยสวยงาม เคยเห็นแต่ในทีวีได้เห็นตัวจริงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยหัวหิน สาวลาวเที่ยวไทยเนาะพี่น้องเที่ยวทะเล สาวบ้านนอกบ้านนากะโหลกกะลาเนาะพี่น้อง <laughs> เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ มื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งวันหวยออกก็ขอให้ทุกคน อ่าถือหวยถือลอตเตอรี่เนาะขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ ในประเทศในประเทศไทยก็ดีเนาะ ขอให้ถือหวยกันลำๆรวยๆถือรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะ วันหวยออกวันพักผ่อน แต่ว่ามักแห้งพี่น้องดินแบบดินทรายแบบเจ็บแห้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นหาดเป็นหาดอยู่เลยหาดทรายที่ว่าสวยงามเนาะ เฮาก็ลงคลิปบ่ทบบ่ทันแต่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า ถ่ายเก็บไว้หลายคลิปจ้ะ ลงบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โอ้ย สะออนบรรยากาศพี่น้องจ้า ออนซอนเด้บรรยากาศ สวยงาม มักบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้อง ร่มรื่นเย็นสบายโล่งโปร่งโล่งเนาะ แบบมักแห้งอธิบายจนบ่ถูกเนาะ อืม คนเล่นน้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ย พวกคนเล่นอยู่ไกลๆพวกก็มีเนาะ โล่ง เห็นหลายที่หลายบ่อนแหละพี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย และนี่แหละพี่น้อง บ้านนอกเขาเมืองก็สิ แบบนี้แหละเนาะ เห็นอย่างที่สวยๆงามๆที่ตัวเองบ่เคยเห็นเคยเบิ่งกะ สิดีใจตื่นเต้นเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่คือ เพิ่นอยู่ใกล้และเพิ่นสิได้มาเห็นตลอดเนาะเฮาบัด ตั้งแต่เกิดมา หากะเห็นเนาะ ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแฮงพี่น้องจ้า นี่นะหัวผู้ไปแล้วพี่น้องเพราะว่าลมแฮงเนาะ ตากแดดเบิดมือนะกับบ่ได้ใส่หมวกใส่หยังพี่น้องสุดเก่าสุดเดิมพี่น้องจ้า เฮาบ่ได้ถือสภามาเปลี่ยนลงหลินน้ำเนาะ คนอยู่ทางโน้นน่ะเต็มหลายแฮง